เลือกเลือกได้เลยนะคะว่าจะเล่นตำแหน่งอะไร
อ่ะอันนี้คือเอาคอนเทนต์นี้ปะ
<laughs>
มี
นี่คือคอนเทนต์อีกปะเนี่ย
เหรอพี่
ฮะ
ปกติ
ว่าว่าไงนะคะ
ปกติใครเล่นดูเหรอ
อ๋อจริงจริงๆก็คือใครเล่นก็ได้เลย จริงก็ผัดผัดกัน เราอยากเล่นหรือเปล่าถ้าเราอยากเล่นเล่นเลยนะ
ผมอยาก
เสียงไม่ไม่น่าค้าขาเลยเสียง
แบบเจอมีคนเล่นดูลิสโหดๆอะไรเงี้ยผมผม
อ๋อไม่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 แค่โหดเลย อันนี้เล่นกันแบบขำๆสนุกสนุกเราชิลหรือเปล่า
ชิวชิว
โอเคโอเค
ผมแค่บอกพี่ชิวอ่ะ
อ๋อชิลมากชิลมาก
พี่บี
อันอันอันมีมีมี
ครับ
อันนี้ให้เรียกว่าอะไรเรียกทอมเลยไหมตามชื่อเลยไหม
เรียกผมว่าทำใจก็ได้
เราชื่อเราชื่อมินนี่นะ
มินนี่
ผมชื่อพี่มิน
ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใคร ผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกม ร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
จริงแต่ที่ว่าทำใจจะเป็นผิดนะพี่
อ๋อทำใจทำใจ
ไปครับพี่โบ๊กยังไม่มา
ไปสอง
โอเคอุ๊ยอย่าอย่าอย่า
เอาเอา
โอ้โหไม่ยิงสุ่มสโมก
ทำไม่ได้เหรอ
ทำไม่ได้สไปดาวนะครับ
จะล็อกโลนะ
เสร็จแล้วเก่งมาก
เฮ้ยเอา
อุ้ยหลังนะ
ล่าสุดอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ตรงที่ติ๊กเลย
อุ้ย
อัพตัด
เป็นเรื่องเลย
เจอกันว่า
โอ้ย
สวยค่ะ
ชลีฟชลีฟ
คนรู้อ่ะ
แล้วชื่อแล้วชื่อในเกม
เดี๋ยวบายเลยเดี๋ยวบายเลยเดี๋ยวเราเรา
อย่างโคตรชายแท้
โอเค
จัดจัด จัดแหมมึง
แม่งเอ้ย
เดินหน้าวันในปรีพี่ จริงจริง
บายอุ้ย
โอ้โหแม่งโฉบมาพี่เลยว่ะ แล้ววอวอปิด sorry นะ เมื่อกี้แบบมินมินิโยนวอผิดนิดนึง
มินนี่มินไอ้เหี้ยกู
มามา
ปวดหัววะ
ไปเตอร์
สวยสวยแล้วสวยที่สุดในโลกเลย
อุ้ย
นี่
ของค้า
หน้ามาปะเนี่ย
ใช่
เออ
แฟนลูกซอง
อือหือสองตัวข้างนอก
พี่ผม
เยี่ยนีออนมันมันจี้อ่ะ
โอ้โห
อ้าว
Thrifty.
sorry sorry
เอ้าลิลลี่
เอ้ยลืมลืม sorry ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ลืมตัวลืมตัว
อย่าหลุดอย่าหลุดดิอย่าหลุดดิ
อย่าหลุดสิ
เออ
เอา ยากดีตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่โดนอืมยิงแล้วกันโอเค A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  นะ A นะ
อุ๊ย
เอเอ
อ๋อเหรอ
สวยมืด
จ้าสุด
One enemy remaining.
อยู่ขวาครับ
ไปไวมาก
บาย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 อีกทีนึงไอ้เหี้ยไม่โดน
สวย
เป็นเราปะ
อะอะไรนะ
ว่าอะไรนะอะไรนะคะสิ
อะอะไรนะคะ
ลืม ลืมไม่หว่า
ให้ผมเอาเหรอพี่ฮัลโหล
ใช่ใช่เสียงมันเสียงมันเบาเมื่อกี้มันไม่ได้ยินอะ
น่าจะเอ
ความตก
เอ เฮ้ยโดนย่อโดนย่อ
เฮ้ยไม่โดน
ร้อยเอ้า
สแปมเลยสแปมเลย
ไอ้เหี้ยกูจะมีด
สวยดี
ผมมีเป็นเกมอ่ะโหดอ่ะ
โหดมากโหดมาก ไม่เคยเจอใครโหดเท่านี้ก่อน เอ้ยคุณออกมาแล้วเหรอเพื่อน
มาแล้วครับ
คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเล่นกับแก๊งสาวๆกันนะ เพื่อนเรามาแล้ว ขอบคุณมากที่แบก คุณทำใจ
เขาโอ้โหเลยอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยเขาจุบจุบ
จุ๊บ
แปลก
เออ
เรียบร้อยโดนตก สวย
One enemy remaining.
อุ้ยมันมีของมันมีของไอ้ตัวน่ะมันมีของ
Spike planted.
โอ้ดึงทันดึงทันมามา
One enemy remaining.
Well fought.
Last player standing.
เฮ้ย
Eight.
เฮ้ย แม่งเอ้ยแม่งก็ยิงผมไม่โดนผมยิงแม่งไม่โดนเฉยอะไรวะทุเรศมาก
เฮ้ยคุณคุณนอวิ่ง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 
วิ่งเลยเพื่อนวิ่งเลยเพื่อน
วิ่ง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 มันโดนตีมันโดนตี
โอเคจบปะ
เออโอเคโอเคโอเค
เหลาเหลา
มันแฟดโดนหน้าเพื่อนตัวเอง
เฮ้ยดีมันยิงโดนเกาะผม อ้าเกาะ
เว้ย
เกาะหายเลย หนึ่งนัดพอเอาชิบหายละ
เคเวอร์ปืนเต็มเลยตรงนั้นอ่ะ
Last player standing.
ผมมันโดนไปสามนัดเลยนะ ไม่คม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย กูแม่งหมดทุกอย่างแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จินเจอร์
Spike planted.
เก่งมากครับ
สวย
โอ้โห
ไปคม
Last player standing.
โอ้โห
เอ็นทีเอ็นที
มันย่อมา
สวัสดีครับพี่มืดผมดูคลิปตั้งแต่ล่าสุดย้อนไปเป็นปี ดูซ้ำจนจำได้ว่า
เกิดอะไรขึ้น จริงเหรอ ไปขับตัวยงวะเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม พี่มืดเป็นไอดอลผมเลยครับในการพัฒนาการเล่นนะใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมหนุ่มอันอันนี้แปลกๆอะ
แปลกๆนะ
ถ้าเกิดใช่ก็ขอบคุณนะครับถ้าเกิดพูดจริงๆนะถ้าพูดจริงพูดจริงๆแต่ถ้าเกิดปั่นไม่อยากจะตีให้ เฮ้ย ยิงไม่ตาย
เหลือห้า
มืดก็เป็นไอดอลมอสนะเว้ย
เรื่องอะไรเพื่อน
การพัฒนาในการเล่นวาโล
โอ้ย
มันโดนแฟดตัวเองด้วย
โอ้ย
โอ้ย
วิ่งป่าครับป้า
Spike down A.
อือ ในด้านไหนนะเพื่อน
แสบตาหมดแล้ว
มันโดนแฟดตัวเองครับบ้าง <laughs> อีกตัวหนึ่งครับบ้างอีกตัวหนึ่ง
สวยก็ฟังเจ็ดสิบเจ็ด
One enemy remaining.
สวยก็ฟัง
สวย
บ้านเรา
แฟงแฟงครับบ้าง
เอ้ยเก่งมาก
สวย
There's a name for this.
ผมคงขึ้นเยอะอะ ผมว่าผมไม่ดีใจหรอกนะ เอาดี
เอาจริงคุณพูดเป็นไอดอลผมเรื่อง mindset
<laughs> เซตอะไรเนี่ย
Mindset Mindset
นั่นแหละไปเซตอะไรคุณรัฐผมมีอะไรที่ไหน
Last player standing.
โอ้ย เออมา
อ้าว
ยิงไม่โดน
อย่างน้อยคุณมืดก็ไม่ดูดูถูกใครก่อนไง
อ๋อ
Match point.
ผมพยายามแล้วนะ
One downside to being immortal.
ลองเป็น อาร์ วี ดิ
Can't play dead.
ผมบูลลี่แม่งตั้งแต่ออกจากแบบบ่ออะ
เอา
แล้วสิ่งที่ผมชอบเลยที่เลยคือพูดเพราะ แล้วน่าฟังอุ้ยของครับแล้วผมจะพยายามพูดเพราะนะผมจะพยายามทำตัวเองให้
อีกตัวนึงตัวนึง
พูดพูดพอหน้าฟังไอ้เหี้ยตาที่แล้วที่เล่นกับกูยังด่า
สวย
มี
ใช่ไหม
เปลี่ยนตัวเองแล้วเปลี่ยนตัวเองแล้วเพิ่ง เปลี่ยนเลย
One enemy remaining.
เก่งมากครับฟัง
แป้งโล
Last player standing.
ว่าเจ็ดสอง
มีดคุณมืดมีด
โอ้ย
มีดบาน
บ๊ายบาย
ทันไหม
แม่เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณมืด
คนดีจัด
ดีเกิน
ผมเป็นคนดีแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมครับ
มีคน respect เยอะอะคนคนดีเหรอ
ใช่เป็นคนดีขึ้นมาทันทีเลยเขาพามากของครับของครับผมก็เป็นแบบนี้มาตลอดแหละจริงๆแล้วอะ
<laughs>
ใช่ครับ
Spike planted.
ใช้เหรียญบาททำไมอ่ะ ทำอะไร
เหรียญบาทงัด
เหรียญบัตรทำงัดไอ้นี่
Last player standing.
มาได้ไงอ่ะ
ตัวว่าโล
มันใช้ได้กับลูกบิดบางอันแต่เป็นลูกบิดสมัยก่อนอะใช้ได้สมัยนี้ใช้ไม่ได้ละ
ติดต่อเจ้าของห้อง
ว่าโลเวอร์
คือคือกูเนี่ย
ไม่หลัง
ไอ้ชิบมึงเป็นเฮียอะไรกับกูมึงเป็นขอโทษนะคนดูมึงเป็น
เจ้าของห้อง
แม่ง มีดกูอยู่นั่นแหละ
คุณยิงตัวไหนมีดคุณมืดเราผมจัดการให้
เฮ้ยไซเฟอร์
ไอเฟอร์
ไม่คือพี่อะเจ้าของห้อง
มันไม่ไหวแล้วจริงๆมันทองของผมผมโดนมาสองเล่มแล้วนะจริงเดียว
พี่กูจะเอาแรงที่ไหนไปผลักประตูวะหมอไอ้เหี้ย
โอ้โห
แค่ยัด แค่ยัดไอ้นี่กูยังยัดไม่เข้าเลยยัดแบบเอ
ยัดอะไรวะ
ที เอ็ม
ยัดยัดอะไรยัดอะไร
Ten seconds left.
กูไม่ไหว กูไม่ไหวชงแบบ แย่งกันชงแม่งหาจัด
ยัดพูดดีๆยัดอะไร
โอ้ย จะรั่วว่ะ
ถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดว่าไอ้มืดมัน stream อยู่นะไอ้เหี้ยกูพูดไปแล้วไอ้สัตว์ว่ายัดเหี้ยอะไร
อะเดอะเดกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
ไม่กูเป็นคนดี
กูไม่ไหวแล้วเหี้ยกูไปฉี่ก่อนไอ้สัตว์
โอ้ย ปวดหัววะ โอ้ย
กันกันอ้วกเหรอเพื่อน
ตั้ง สตินะทุกคนมามามา มากลับมาละ
กันอ้วกเหรอ
Reloading.
มึงมึงกูหูกูอยากชงให้มึงไม่ได้กับกูอะ
กัน เออกันไอ้นี่
อืม อะไรอ่ะ กูก็รอไปเถอะ
แล้วหนึ่งแบบ มึงมึงมึงฟังไว้นะ
มึงไม่มีสติแล้วตอน
กูต้องคิด กูต้องคิดมุกใช่ปะแล้วกูก็ต้องโฟกัสเรื่องยิง
ทำไมอะคนเราต้องทำหลายอย่างพร้อมกันได้
เรื่องยิงปุ๊บกูอ่านแชทด้วยมึง
มึงเก่งอยู่แล้ว
มันมันแบบ
อยู่แบ็คไซด์ครับโอดินโอดินโอดิน
ไม่มึงทำ
มันหลายอย่างมากมึงกูพยายามแล้ว
ใช่มึงทำได้เพื่อนรัก มึงทำได้
Spike down B.
กูเชื่อในตัวมึง
สวยครับ
One enemy remaining.
นะเว้ยมืด
อยู่บ้านอยู่บ้านบ้านบ้านมัน
เออเออ
Last player
อุ้ย
ทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
standing.
พี่ว่าจะไว้อะ
เอ้าไม่ใช่ตรงนี้
ฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
พี่ขอโทษ
มึงใครก็ได้จัดการไอ้เหี้ยสิ่งนี้แม่งจะเปิดบาร์
ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่คัดให้
Last player standing.
มาพี่เองพี่
มันไม่เช็คมันไม่เช็คมือตรงนี้
โอ้เกือบ
ไม่เช็คก็บ้า
เชี่ยแม่งแล้วมันหันโคตรไวอ่ะคุณบาส
เออ
ไอ้บ้าเนี่ย
เรายังไม่ได้มีดมันคืนเลย
เออว่ะคุณบาสไอ้เชี่ยพวกนี้มันเป็นห่าอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจแม่งเลยด้วย
เตรียมมีดเตรียมมีดทุกคน
ไป
คุณกินเราไว้ให้คุณบาสมีด
ตลอดแปดสิบอัพไง
อ๋อกูได้ยินร้อยแปดสิบเฉยๆ
มึงเหรออี
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
คือกูเนี่ยเจ้าของห้อง